โอเค เรามาอธิษฐานก่อนฟังพระคำพระเจ้าเนาะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่ พระองค์เจ้าข้าขอหัวใจของเราจะเปิดออก รับเมล็ดพันธุ์ที่เป็นถ้อยคำของพระองค์ เป็นพระวจนะคำของพระองค์ ที่จิตวิญญาณของเราต้องการที่จะกินและจะดื่มพระบิดาเจ้าค่ะ เพื่อจิตวิญญาณของเราจะเติบโตขึ้น เรารู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยม อะไรเป็นสิ่งที่พระองค์ประสงค์ไว้ในชีวิตของเรา โอ้พระองค์เจ้าค่ะ เช้าวันใหม่นี้ขอเปิดตาใจของเราที่จะเห็นความงามของพระวจนะคำของพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเรา ณ ที่นี้อธิษฐานสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน โอเค วันนี้เรามาแบ่งปันบทเรียนผู้เชื่อใหม่เนาะ อยู่ในบทที่หนึ่งของเรื่องของหัวข้อความรอดเนาะ บทนำคือพระเจ้ามีแผนการที่ดีให้กับเรานะคะ <coughs> พระเจ้ารู้จักเราก่อนที่เราจะเกิด ก็คือพระองค์ทรงสร้างเราตั้งแต่ครรภ์มารดา แล้วก็กำหนดไว้แล้วว่าเราจะมาเกิดในครรภ์ของใครเมื่อไหร่ยังไงนะ พระเจ้ารู้จักเรา เพราะพระองค์เป็นผู้สร้างจักรวาล ทุกอย่าง จักรวาลก็คือทั้งหมด ทุกสิ่งที่ยังหายใจ ไม่ว่าต้นไม้ ไม่ว่านกในอากาศ ทุกอย่างพระเจ้าทรงสร้าง น้ำในทะเลแม้แต่ภูเขาดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวเนาะ เพื่อพระองค์จะรู้จักและมีความสัมพันธ์กับเรา เพื่อเพื่อเรานั้นจะมีความสัมพันธ์กับพระองค์ พระองค์สร้างสิ่งเหล่านี้ให้กับมนุษย์ เพื่อจะรู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้คือความรักของพระองค์ที่ให้กับเราเนาะ ทุกความคิดของพระองค์คือสิ่งที่ดีที่พระองค์ได้จัดเตรียมไว้ให้กับเรา แต่สิ่งที่ขวางกั้นไม่ให้เรากับพระองค์มีความสัมพันธ์ก็คือความบาป นั้นพอเราเกิดมาในโลกนี้เราเห็นทุกสิ่งบางคนก็อาจจะไปไหว้ธรรมชาติ ไปทำสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้าง แต่ไม่ได้นมัสการผู้ที่สร้างเขานะคะ ฉะนั้นนั่นคือความบาปที่เกิดขึ้นตั้งแต่อาดัมกับเอวาตั้งแต่แรกทำให้เราขาดจากความรักของพระองค์ ลองอ่านในโรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบสามดูนะคะ อ่านพร้อมกันได้นะคะ
เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า
ข้อพระคำข้อนี้ย้ำชัดว่าเพราะทุกคนไม่ใช่แค่บางคน คำว่าทุกคนคือบนโลกนี้คือทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้านะคะ ตอนที่เรายังไม่รู้จักพระเจ้าเราพยายามแสวงหาความสุขที่แท้จริงเนาะ พยายามที่จะเติมเต็มช่องว่างในใจของเรา ด้วยสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัติ ชื่อเสียง ความสำเร็จ คนรัก เพศสัมพันธ์ สิ่งเสพติด หรือสิ่งอื่นๆ แต่ความจริงคือไม่มีสิ่งไหนที่สามารถทดแทนช่องว่างในหัวใจนะคะ ของเราได้นอกจากพระองค์ พระองค์คือความสุขที่แท้จริงและถาวรของเรา เมื่อเรามีพระองค์เราก็จะเต็มอิ่มในทุกอย่าง เราไม่ต้องการที่จะวิ่งไปหาอะไร เราจะเห็นว่าบางครั้งบางคนประสบความสำเร็จโดยที่ไม่มีพระเจ้าสุดท้ายเขาก็อยู่เหมือนอยู่บนยอดของภูเขาแล้วก็ว้าเหว บางคนเป็นซึมเศร้า บางคนบ้านไม่ได้มีความสุข ฉะนั้นนี่คือส่วนสำคัญไม่ใช่สิ่งของบนโลกนี้ แต่เราต้องกลับไปหาผู้สร้างเรา พระเจ้ามีช่องอยู่ในหัวใจของเราที่ต้องการจิ๊กซอว์นั้นมาเติม คือความรักของพระเจ้าที่ไหลเข้ามาหามนุษย์ทุกคน ให้เราได้กลับบ้าน ให้เราคืนดีกับพระองค์เนาะ ฉะนั้นความหมายของความรอดคือการที่เราเลือกกลับใจมาหาพระเจ้า ปฏิเสธความสุขชั่วคราวเนาะ และความบาปทั้งหลายตั้งใจที่จะกลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราไปดูว่าทางเดียวคือพระเจ้านั้นอยู่ในเอเฟซัสเนาะ บทที่สองข้อที่แปดถึงเก้าให้เราอ่านได้เลยค่ะ
เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณโดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่าน แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากการกระทำเพื่อให้ใครอวดได้
เอเมน ขอบคุณพระเจ้า นั้นกฎง่ายๆของพระเจ้า ถ้าเราจะกลับไปหาพระเจ้าหรือกลับไปคืนดีกับพระพระองค์คือมีแค่อย่างเดียว ประตูเดียวที่จะเปิดกุญแจนั้นได้คือแค่ความเชื่อ ความเชื่อเท่านั้น ไม่ได้ผ่านการประพฤติไม่ต้องถวายอะไรให้กับพระองค์ แค่เชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและไถ่บาปให้กับเรา อดีตไม่ว่าเราทำอะไร ได้รับการชำระแล้วผ่านทางความเชื่อนั้น พระองค์บอกว่าเพื่อจะไม่ให้มีใครได้อวดได้ในการกระทำของทุกคน ฉะนั้นไม่มีใครต้องมานั่งอวดนะ แต่พระองค์รักเราเท่ากัน และเข้ามาในร่มพระคุณของพระองค์ผ่านทางเดียวก็คือผ่านทางความเชื่อเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นเราไปดูในโรมนะคะ วิธีการที่เราจะได้รับความรอดก็คืออยู่ในโรมบทที่สิบข้อเก้านะคะ ลองดู
คือว่าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจว่าพระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นจากความตาย
เอเมน
ท่านจะรอด
ขอบคุณพระเจ้า ข้อนี้ย้ำนะคะ ในโรมบทที่สิบข้อที่เก้าบอกว่าคือว่าถ้าท่านยอมรับด้วยปากของตัวท่านเอง ว่าพระเยซูเราเชื่อด้วยใจนะคะ รับด้วยปากแล้วเชื่อด้วยใจด้วย ว่าองค์พระเยซูคริสต์นั้นมาตายเพื่อไถ่เราบนไม้กางเขนนะคะ แล้วทำให้เรารอดจากนรกบึงไฟ รอดจากความบาปทั้งหมด เมื่อเราเชื่อเช่นนั้น เราก็รับเอานะคะ ในเรื่องนี้ฉะนั้นเราเชื่อพระเจ้าด้วยการเชื่อด้วยใจและรับด้วยปากนะคะ เชื่อในหัวใจของเราว่าพระองค์เป็นทุกอย่างของเรา ให้พระองค์เป็นพระเจ้าเหนือชีวิตของเรา รับด้วยปากก็คือ โดยการประกาศว่าพระเจ้าคือเจ้านายเหนือชีวิตของเรา และอนุญาตให้พระองค์อยู่กับเราแทนที่พระอื่นๆ เวลาเราทำสิ่งไหนเราก็นึกถึงพระเจ้า พระเจ้าเป็นเหมือนที่ปรึกษา เป็นเหมือนคนที่อยู่ข้างเราเสมอนะคะ เราไม่มีพระอื่นใดนอกจากพระองค์นะคะ ผลของความรอดนะคะ เราไปดูว่าผลของความรอดอยู่ในยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบนะคะ
ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักฆ่าและทำลาย เรามาเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์
เอเมน ข้อนี้ย้ำ พระองค์บอกว่าขโมยนั้นมาเพื่อเพื่อจะลักฆ่าและทำลาย แต่เรามาเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิตและจะได้ครบอย่างบริบูรณ์ พระองค์บอกว่าได้ครบอย่างบริบูรณ์ คำว่าครบก็คือทุกอย่างและบริบูรณ์ ฉะนั้นเสรีภาพการอวยพรและชีวิตที่ครบบริบูรณ์นั้นเป็นของเราในตอนนี้ที่เรารับเชื่อได้รับความรอดแล้ว ฉะนั้นเราต้องยึดมั่นความเชื่อนี้เราต้องรักษาไว้นะคะอย่าสงสัยในความรักของพระเจ้า มีบางครั้งถ้าเราสงสัยในพระเจ้า เราก็อาจจะเปิดประตูให้กับมารซาตานเข้ามากล่าวโทษฟ้องผิดในความบาป ในสิ่งที่เราทำ ทำให้เราไม่มีสันติสุข แต่สันติสุข พระองค์บอกว่าเรามีเสรีภาพแล้วนะคะ พระองค์ทรงตัดโซ่ตรวนทุกโซ่ตรวนที่พันธนาการคนของพระองค์อยู่นะ เราจะไม่เป็นทาสของความบาปอีกต่อไป แต่เราได้รับการปลดปล่อยให้เป็นไท เราไม่เป็นทาสแต่เราเป็นไทนะ พระองค์บอกว่านั้นพระองค์มาเพื่อให้เรามีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ฉะนั้น มารซาตานเมื่อเรามีความสงสัยในความเชื่อของเราเอง สิ่งที่มันทำก็คือสอนเพลิงที่ให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเรา แล้วเราโทษพระเจ้า ว่าสิ่งเหล่านี้มาจากพระองค์ พระองค์เป็นต้นเหตุ ทำให้เราแยกออกจากความเชื่อ เพราะว่าความรอดเกิดจากความเชื่อ ถ้าเราขาดจากความเชื่อ เราจะมีความรอดไหม ความรอดก็ไม่หลงเหลืออยู่นะคะ ฉะนั้นนี่คือสำคัญ คริสเตียนเลยต้องรักษาความเชื่อไว้ตลอดชีวิตของเขา จนกว่าวันที่พระองค์เสด็จกลับมาหรือจนกว่าเราจะจากโลกนี้ไป นั้นการวิ่งแข่งด้วยการเพียรพยายามสูงสุดของเราคือเชื่อมั่นว่าพระองค์เป็นพระเจ้า และพระองค์จะประทานสิ่งดีทั้งสิ้นให้กับเรานะคะ นั้นเป็นที่มาที่ไปของยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบว่าพระองค์จะมาเพื่อให้เราทั้งหลายได้มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์นะคะ เรามาอ่านในโรมบทที่แปดข้อที่สิบสี่ถึงสิบเจ็ดนะคะ
เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำใคร คนนั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้า
พระเจ้า
เพราะว่าพระวิญญาณที่พระเจ้าประทานมานั้น จะไม่ทรงให้ท่านเป็นทาส ซึ่งทำให้ตกในความกลัวอีก แต่พระวิญญาณจะทรงให้ท่านมีฐานะเป็นบุตรของพระเจ้า โดยพระวิญญาณนั้นเราจึงร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบา หรือว่าพ่อ พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับจิตวิญญาณของเราว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า และถ้าเราเป็นลูกแล้ว เราก็เป็นทายาท คือเป็นทายาทของพระเจ้า และเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ เมื่อเราทนทุกข์ทรมานด้วยกันกับพระองค์ ก็เพื่อจะได้ศักดิ์ศรีด้วยกันกับพระองค์ด้วย
เอเมน ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าย้ำถึงสถานะของเรา ว่าเราเป็นลูกของพระองค์ เราเลยเรียกพระองค์ว่าเป็นพ่อนะคะ ฉะนั้นพระองค์ให้เราเป็นทั้งทายาทนะคะ เป็นทายาทร่วมกันกับพระคริสต์ พระคริสต์ก็คือพระเยซูคริสต์ที่ตายบนไม้กางเขน แล้วมาไถ่บาปให้กับเรานะ เราเดินเข้ามาในพระคุณเพราะพระองค์ทรง เห็นพระโลหิตของพระบุตรของพระองค์ที่ชำระล้างบาปให้กับเราเนาะ ฉะนั้นเราถูกรับเข้ามาในครอบครัว และพระเจ้าเป็นพ่อของเรา ฉะนั้นนี่คือครอบครัวของเรานะคะ เราพ่อก็มีลูกหลายคนนะคะ แต่พระองค์รักเรา เท่ากัน ไม่มีมากไม่มีน้อย แต่การรับรู้พระองค์นั้นแตกต่างกัน นะคะ ลูกคนไหนที่เข้าใจพระองค์ รู้ว่าอะไรพระองค์นำ เขาก็จะได้ เอ่อพระพร ได้เข้าใจเดินในทางพระองค์มากขึ้น นั่นคือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เราพูดที่พี่เคยแบ่งปันเสมอ ว่าพระองค์รักเราเท่ากัน แต่ความโปรดปรานนั้นขึ้นอยู่กับลูกของพระองค์ที่จะเข้าใจพระองค์มากแค่ไหน ที่จะมั่นใจและวางใจในอนาคตกับพระเจ้ามากแค่ไหนนะคะ ฉะนั้นในข้อนี้ เอ่อ พระเจ้าย้ำชัดว่าเราจะไม่เป็นทาสอีกต่อไปนะคะ ซึ่งจะตกอยู่ในความกลัวอีกนะคะ เพราะพระองค์ทรงไถ่เราแล้วนะ ให้เรามีความสัมพันธ์กับพระองค์นะคะ แล้วก็ให้เรา เอ่อ ได้รับศักดิ์ศรีนิรันดร์กับพระคริสต์ ก็คือวันหนึ่งที่เราจากโลกนี้ไป เราก็ไปหาพระองค์ในแดนสวรรค์นะคะ อยู่ครอบครองกับพระองค์ด้วยนะคะ เราไปดูข้อถัดไปนะคะ เอ่อ <coughs> อยู่ในสองโครินธ์ บทที่ห้า ข้อที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดนะคะ ให้เราอ่านพร้อมกันได้เลย
ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น สิ่งทั้งหมดนี้เกิดจากพระเจ้า ผู้ทรงให้เราคืนดีกับพระองค์ โดยทางพระเยซูคริสต์และประทานพันธกิจในเรื่องการคืนดีนี้แก่เรา คือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกับพระองค์โดยพระคริสต์ไม่ทรงถือโทษในความผิดของพวกเขา และทรงมอบเรื่องราวการคืนดีนี้ให้เราประกาศ เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นทูตของพระคริสต์โดยที่พระเจ้าทรงขอร้องท่านทั้งหลายผ่านทางเรา เราจึงวิงวอนท่านในนามของพระคริสต์ให้คืนดีกับพระเจ้า พระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะไม่เพราะเห็นแก่เรา เมื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์
เอเมน ขอบคุณพระเจ้า เรามีธรรมชาติใหม่เนาะ ความบาปไม่ใช่ธรรมชาติของเราอีกต่อไป ฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในพระคริสต์แล้วเราก็ถูกสร้างใหม่ ทำไมพระองค์ถึงบอกเช่นนี้ เพราะว่าการสร้างเราเป็นร่างกายของเราเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อเราได้มารู้จักกับพระเจ้า ธรรมชาติตัวบาปของเราก็จะตายไป พระเจ้าก็สร้างวิหารหลังใหม่ในชีวิตของเรานะคะ เพราะร่างกายของเราเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ก็เลยบอกว่าเรานั้น <coughs> ได้คืนดีกับพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์นะคะ และสิ่งแรกพระองค์ทรงทำก็คือประทานพันธกิจในเรื่องของการคืนดีแก่เรานะคะ คืนดีก็คือเราได้มารู้จักพระเจ้า เรากลับมาคืนดีกันกับพระองค์นะคะ คือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกับพระองค์โดยทางพระคริสต์นะ ก็คือพระองค์กับเรากับพระเจ้า <coughs> มนุษย์จะกลับมาหาพระองค์ได้ก็คือการได้รู้จักพระองค์ การได้วางใจและเชื่อในพระบุตรของพระองค์เนาะ ฉะนั้นเนี่ยพระองค์บอกว่าทรงขอร้องท่านทั้งหลายผ่านทางเรา เราจึงวิงวอนท่านในนามพระเยซูให้คืนดีกับพระเจ้า พระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาปนะคะ เพราะเห็นแก่เราเพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าในทางพระองค์นะคะ พระองค์บริสุทธิ์ แต่ว่าพระองค์ยอมมีบาป เพื่อจะไถ่เรานะด้วยพระโลหิตของพระองค์นะคะ การตอบสนองเราได้รับความรอดแล้วหรือยังนะคะ ให้เรา ใคร่ครวญดูหัวใจของเรา เราเชื่อไหมว่าเราได้รับความรอดแล้ว ไม่ว่าคนจะเป็นเชื่อใหม่ เชื่อเก่า เชื่อมาหลายปีแล้ว ให้เราใคร่ครวญ ดีๆว่าเรายอม เราได้ยอมรับไหมว่าเราเป็นคนบาป ตอนที่เรามารู้จักพระเจ้าแล้วเราต้องการ พระคุณและความรักของพระเจ้าจริง ถ้าเรา รู้สึกว่าตัวเองไม่บาปเลย ทำไมจะต้องเชื่อในพระเจ้า อันนี้เราก็อาจจะไม่ได้มีพระองค์อยู่ข้างใน แต่ถ้าเราเชื่อว่าเรา เราเคยโกหก เราเคยพูดไม่ดี เราเคยโมโห เราเคยล้มในสิ่งเหล่านี้ แล้วเรายอมรับให้พระองค์เข้ามาในชีวิตของเราเนาะ ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า และพระองค์ได้ไถ่เราจากความบาปแล้ว ที่ไม้กางเขน ถ้าเรายอมรับในเรื่องนี้เราก็ได้รับความรอดเนาะ สาม เชิญพระเยซูเข้ามาในหัวใจของเรานะคะ ในฐานะองค์จอมเจ้านายและพระผู้ช่วยให้รอด นะคะ เข้ามาในชีวิตของเรา ข้อที่สี่บอกว่าตัดสายสัมพันธ์กับพระต่างๆนะคะ วิญญาณและรูปเคารพที่เราเคยนับถือและกราบไหว้ นั้นเวลาที่เรามาเชื่อในพระเจ้าในอดีต ถ้าเรานึกพระเจ้าให้เรานึกได้ว่าเราเคยกราบไหว้อะไร เราตัดสัมพันธ์สิ่งเหล่านั้นออกไป ในพระนามของพระเยซูว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระเหล่านั้น ที่เราได้ไปบนบานศาลกล่าว ไปผูกติดสิ่งใดๆก็แล้วแต่ ไม่ว่าสิ่งใดๆก็แล้วแต่ ก็คือให้เราตัดสัมพันธ์สิ่งเหล่านี้ออกไปจากชีวิต ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าสักหรือว่าอะไรค่ะ
มันจะเป็นพยานเรื่องนี้พอดีครับ คือส่วนส่วนตัวไม่ใช่คนไหว้รูปเคารพเยอะฮะแต่ว่าเอ่อเป็นคริสเตียนมาหลายปีจนจำได้ว่ามีการสักน้ำมัน บนบนบนร่างกายของตัวเอง ซึ่งไม่ไม่เห็นด้วยตาเราก็ลืมไปเลยอย่างเงี้ยครับแล้ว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 สิ่งที่เราสักมันก็เกี่ยวข้องกับ เรื่องเรื่องนั้นเรื่องที่ที่เป็นรูปเคารพเรื่องที่ไม่ดีครับก็เลยเป็นพยานว่าบางทีพี่น้องใคร่ครวญว่าเฮ้เราก็ไม่ได้นมัสการพระไหนนะเราก็ไม่ได้ไปไหว้อะไรนะแต่บางทีเรื่องที่เราคิดไม่ถึงนะครับเช่น ยันนะครับ สักน้ำมันนะครับผ้าของขลังใดๆที่อยู่ในบ้านเราในห้องเราอะไรพวกนี้นะเรารับมาแบบไม่ตั้งใจหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้คือสิ่งที่พี่ออนกำลังพูดว่ามันเราต้องตัดความสัมพันธ์ที่เหมือนเป็นประตูและเป็นเส้นทางที่ศัตรูจะใช้โจมตีเราอะไรแบบนี้
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มีความสำคัญ แต่บางครั้งอ่ะอย่างสมมติว่าพี่อ่ะรู้จักพระเจ้ามาหลายปีเนาะทุกคนเห็นปีที่แล้วพระเจ้าเพิ่งเปิดเผย เอ่อกับพี่เรื่องของในช่วงเมเดือนทุกเดือนเมษาก่อนที่มารู้จักพระเจ้าพี่จะเอาพระต่างๆมารดน้ำมาทำอะไรประเพณีของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาทำสิ่งเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยพระเจ้าเปิดเผยพี่คือวันนั้นเนี่ยคือพี่ปวดปวดหัวมากอยู่ๆก็ปวดหัวแบบรุนแรงมากแล้วพี่ก็ขึ้นไปข้างบน แล้วพระเจ้าก็ให้พี่จำได้ภาพ ในเดือนเมษาไม่รู้ปีไหนต่อปีไหนว่าพี่รู้จักพระเจ้ามา สิบเอ็ด สิบสอง ปีแล้วเนาะคือ ช่วงเวลานั้นเนี่ยพระเจ้าให้พี่เห็นภาพเดิม ที่พี่ทำ พ่อแม่พี่พี่พี่เป็นตัวตั้งตัวตีด้วยนะพ่อแม่พี่เขาไม่ได้ทำอะไรพวกนี้นะแต่พี่เป็นคนที่สุดในทางนี้มากๆพี่ก็เอามา ล้างทำนู่นทำนี่แล้วพระเจ้าให้พี่เห็นภาพพอพี่เห็นภาพพี่ก็อธิษฐานตัดสัมพันธ์แล้วขอการชำระจากพระองค์บอกว่าพระองค์ตอนที่ลูกยังไม่รู้จักพระองค์ลูกได้ทำสิ่งเหล่านี้ แต่วันนี้ลูกเป็นคนใหม่แล้วสิ่งนั้นไม่สามารถผูกติดในอดีตของลูกเพราะพระองค์บอกว่าผู้ที่อยู่ในพระคริสต์แล้วนั้นก็ถูกสร้างใหม่สิ่งสารพัดเก่าๆก็ร่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นลูกขอยึดในพระสัญญาของพระองค์แล้วลูกเป็นคนใหม่แล้วหลังจากที่พี่อธิษฐานแล้ววางมือให้ตัวเองพี่ก็อ้วก ออกมาแบบเยอะมากแล้วก็โล่งมากตั้งแต่นั้นมาก็คือแบบไม่มีปวดหัวแล้วก็รู้สึกว่าข้างในลึกๆอ่ะมันมันได้รับการชำระเคลียร์ทั้งหมดคือมันลืมไปแล้วแต่ว่าพระเจ้าเปิดเผยว่าเรามีสิ่งนั้นถ้าเราอธิษฐานกับพระเจ้าว่าเรามีสิ่งไหนที่อยู่ในใจไหมพระเจ้าก็จะเปิดเผย เปิดเผยเพราะว่ามันเป็นประตู มารซาตานมันปิดมันซ่อนเพื่อไม่ให้เรารู้แต่พอเราอธิษฐานปุ๊บ พระเจ้าก็จะเปิดให้เราเห็น เพราะว่าพระเจ้าจะทำต่อเมื่อเราอธิษฐานทูลขอกับพระองค์พระองค์ก็จะช่วยให้เราเห็นสิ่งเหล่านั้นเนาะ นั้นเรามาดูเอเฟซัสบทที่สองข้อที่แปด ถึงข้อที่เก้านะคะว่าอย่างไรบ้างนะคะ
เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณโดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่าน แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากการกระทำเพื่อไม่ให้ใครอวดได้
เอเมน ขอบคุณพระเจ้า ข้อนี้ก็อยากให้เราท่องจำไว้เนาะ เราจะได้รู้ว่าเรารอดโดยพระคุณความเชื่อ ไม่ได้โดยการกระทำนะคะ เวลาเราทำอะไรเราทำอันนี้เพื่อพระเจ้าจะรักเรามากขึ้นไม่ พระเจ้ารักเรา เหมือนวันแรกแล้วเหมือนเดิม แต่สิ่งสำคัญคือความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้า อยากจะรู้จักพระองค์มากขึ้น อยากรู้ว่าพระองค์อยากให้เราทำอะไร นั่นคือความสัมพันธ์ แล้วสิ่งเหล่านั้นแหละจะเป็นสิ่งที่กลับมาหาเรา พอเรารู้จักพระองค์ พระองค์ก็จะอวยพร จะรู้ว่าทางไหนไปทางซ้ายทางขวา พ่อก็จะบอกเรา บอกลูกเสมอนะคะ เหมือนครอบครัว เรามีลูก ถ้าเรามีลูกสามคน เราจะเห็นบางครั้ง ลูกบางคนก็จะสนิทกับพ่อมาก สนิท เข้าใจพ่อ ลูกบางคนก็ห่างจากพ่อ ฉะนั้นมันมีนะคะ บ้าน บ้านของพระองค์ เราเป็นลูกๆของพระองค์เนี่ย ที่เป็นผู้เชื่อเนี่ย ลูกๆแต่ละคนก็นิสัยแตกต่างกันเหลือเกิน ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการอ้อนพ่อ การขอพ่อ การเข้าไปหาพ่อ นั่นแหละ พ่อก็ใจ ไม่ พ่อไม่มีพ่อคนไหนที่เวลาเจอลูกอ้อน ลูกขออ่ะ ไม่มีพ่อจะไม่ให้อ่ะ พ่อมักจะให้ แล้วปลอบโยนเราเสมอ แต่ว่าลูก ในบาง บางมุม ถ้าไม่ได้สนใจ ไม่ขอเกเร พ่อก็ไม่ได้ให้อะไร อาจจะตักเตือน อาจจะบอก แล้วบางทีเราไปทำสิ่งต่างๆ อาจจะเป็นผลร้ายกับตัวเองด้วย เพราะว่าไม่ได้ฟังพ่อ อันนั้นก็คือเป็นมุมให้เราเห็น ฉะนั้นการรู้จักพระเจ้า การมาเชื่อในพระเจ้า ความรอดที่เราได้รับที่พระองค์ทรงให้ มันมากกว่านั้นอีกก็คือการที่เราได้เรียนรู้จักพระองค์ใน ในโลกใบนี้ เราได้เห็นพระคุณและความงามของพระองค์ ที่พระองค์ทรงช่วยกู้เราเสมอ และพระพรที่เราได้ เอ่อ ได้รับจากพระองค์ เราได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ในทุกวันเนาะ ก็วันนี้บทเรียน เอ่อ ผู้เชื่อใหม่นะคะ หัวข้อคำรอดก็มีประมาณนี้นะคะ นั้นเรามาอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ร่วมกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ พระบิดาเจ้าความรอด ผ่านทางพระคุณ โดยทางความเชื่อ พระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระโลหิตของพระองค์ นามว่าเยซูแห่งชาวนาซาเรต ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักเรา ที่พระองค์ทรงยอม เดินไปที่ไม้กางเขน และถูกตรึง และสิ้นพระชนม์เพื่อเรา และในวันที่สาม พระองค์ทรงเป็นขึ้นมา และทุกวันนี้พระองค์เป็นอยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ ถ้าไม่มีพระบุตรของพระองค์ ไม่มีพระโลหิตของพระองค์ เราไม่อาจกลับไปคืนดีกับพระองค์ได้ พระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรอด ขอความรอดของพระองค์พระบิดาเจ้าไปถึงทุกคนในประเทศไทยทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทุกครัวเรือน พระเหล่านั้นอาจทำให้เขาตามืดบอด แต่พระองค์เป็นแสงสว่าง พระองค์จะทรงนำทางเขา ขอพระองค์ทรงอวยพรประเทศไทยพระบิดาเจ้าค่ะที่จะเต็มไปด้วยสันติสุขความชื่นชมยินดี มีแต่ความรักไม่มีการขัดแย้ง ขอข่าวประเสริฐของพระองค์ เดินไปทุกบ้านพระบิดาเจ้าค่ะ แล้วเปิดตาใจของเขา เปลี่ยนใจหินของเขาให้เป็นใจเนื้อ ให้เขาต้อนรับพระองค์ให้เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ข้าพเจ้าเชื่อ พระองค์ทรงตรัสว่าไม่มีสิ่งใดยากเกินไปสำหรับพระองค์เมื่อเราเชื่อเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์เสมอ เราขอบคุณพระองค์ สำหรับเช้าวันใหม่นี้สำหรับพระวจนะคำของพระองค์อธิษฐานสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูอาเมน ขอบคุณพระเจ้า